อานิสงส์ของการสวดพระพุทธคุณ โดยพระธรรมสิงหบุราจารย์ วัดอัมพวัน อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี อานิสงส์ของการสวดพระพุทธมนต์ การสวดมนต์ไหว้พระ เป็นธรรมะประจำชีวิต เป็นข้อคิดประจำชีวิต เกิดผลผลิ เพื่อความงอกงาม สร้างความดีให้แก่ตน ผลกำไรเป็นความดี เพื่อมอบให้เพื่อนร่วมชาติร่วมโลก ได้อยู่ด้วยความโชคดีทุกๆท่าน ขอให้ท่านพร้อมสมาชิกในครอบครัว ได้สวดมนต์กันทุกคนทุกครอบครัว เพื่อเป็นมรดกในชีวิต จะเกิดฐานะดีมีปัญญา มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปในชีวิต ขอให้ท่านชักชวนลูกหลานทุกๆคน สวดมนต์ก่อนนอน ถ้าท่านทั้งหลายมีความตั้งใจ ศรัทธา และเชื่อมั่น ลูกหลานได้สวดมนต์ตามหนังสือนี้แล้ว ผลที่ได้รับจากการสวดมนต์นี้ หนึ่ง ลูกหลานจะมีระเบียบวินัยที่ดี สอง ลูกหลานจะไม่เถียง จะเคารพเชื่อฟังพ่อแม่ เขาจะรู้ว่าเขาเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ จะวางตัวได้เหมาะสม สาม เมื่อเจริญวัยเป็นหนุ่มสาว ก็จะเป็นลูกหลานที่ดีของพ่อแม่ เป็นพลเมืองที่ดีของสังคมและประเทศชาติ สี่ ผู้ที่สวดและปฏิบัติเป็นประจำ จะเจริญรุ่งเรืองวัฒนาสถาพร จะรวยจะสวยจะดีมีปัญญา จะสมประสงค์ในสิ่งที่ดีงาม